มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกุม ไพ่ใบแรกที่จับได้ พระแม่ธรณี ใบ ที่สองพญานาค ใบ ที่สามโกฏ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมสักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่นะครับนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขผมไปทำบุญหลายที่เลยนะแล้วมีไพ่พญานาคเลยนะคุณผู้ชมนะผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปไหว้พญานาคที่ลำน้ำเค็กมาคุณผู้ชมเอ้ยเอาละก่อนที่เราจะเข้าเรื่องผมขอฝากบทกลอนอันไพเราะให้กับเพื่อนสมาชิกสักนิดหนึ่งครับเปรียบชีวิต ได้ดังเทียนที่เริ่มจุด ถึงปลายสุดแสงเทียนลับเหมือนดับขัน เกิดตัวเปล่าไปตัวเปล่าเหมือนเหมือนกัน สิ่งเดียวนั้นบุญความดี ที่ตามไป สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกแหม่วันนี้มาเป็นกรเลยนะเอาละคุณผู้ชมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอาพี่น้องต่างจังหวัดก่อนนะคุณผู้ชมลองไปดูนะวัดวารามใกล้บ้านมีพระแม่ธรณีไหมไปไหว้ท่านนิดหนึ่งนะครับพระแม่ธรณีท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะครับมีเงินมีทองมีสมบัติมากมายเลยหลังจากเพื่อนสมาชิกชาวราศีกุมครับครั้งนี้ปีที่ผ่านมาโอ้โหเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินบางคนก็ออกจากงานบางคนมีคดีความนะฮะบางคนนะฮะปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ค่อยดีเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วครั้งนี้ครับเมื่อพระแม่ธรณีเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมนำน้ำมนต์นะฮะของพระแม่ธรณีถ้าใครไม่มีนะคุณผู้ชมนะเอาน้ำเปล่าไปสักขวดนะไปตั้งไว้ต่อหน้าพระแม่ธรณีนะบอกท่านสักนิดนะแหมแม่จ๊ะ ปลุกเสกให้ลูกช้างหน่อยนะจะไปพรมบ้านนะให้มันมีความร่ำรวยนะให้มีความเจริญรุ่งเรืองสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลก็ขอให้ปัดเป่าออกไปทั้งหมดทำแบบนี้ครับคุณผู้ชมทำเพียงเท่านี้ทำง่ายๆแต่เขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่าแหมอาจารย์ บ้านฉันนะวัดใกล้บ้านไม่มีพระแม่ธรณีเลยฉันจะไปไหว้ที่ไหนคุณผู้ชมครับสำนักประปานะฮะสำนักงานประปาใกล้บ้านคุณผู้ชมคุณผู้ชมครั้งนี้ไปให้ได้ไปไหว้พระแม่ธรณีให้ได้นะครับแล้วอย่าลืมนะฮะให้เตรียมน้ำดื่มนะฮะน้ำดื่มสะอาดสักขวดหนึ่งไปตั้งไว้หน้าท่านถวายท่านสักนิดนึงก่อนก็ได้นะครับพอธูปหมดนะฮะก็ลากลับมาขอให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ใช้ปะผมบ้านเรือนนะครับลาดหัวลาดตัวให้เกิดความสิริมงคลทำง่ายๆครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องทำอะไรให้มันยากไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรให้มันมากมายเหมือนที่ไพ่รัตนะบอกคุณผู้ชมแหละครับ แล้วสำหรับใครเดินทางนะฮะไม่เกินสองชั่วโมงปีใหม่นี้เป็นปีมหามงคลคุณผู้ชมไปสักการะพระแม่ธรณีที่ท้องสนามหลวงสักนิดหนึ่งครับอย่าลืมนะ เอาน้ำเปล่านะเอาน้ำเอาขวดน้ำเนี่ยนะ ไปด้วยนะแล้วพอเสร็จเรียบร้อยนะเขาจะมีนะมีลุงคนหนึ่งนะแกจะคอยบริการให้นะคุณผู้ชมนะก็บอกแหมคุณลุงจ๊ะ อ่าตักน้ำให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจะไปพรมบ้านนะ คุณผู้ชมไปขอมานะครับแล้วก็ไปปะพรมบ้านเรือนใครมีที่มีทางอยากขายบ้านนะฮะคุณผู้ชมครับที่แปลงนี้ขายไม่ได้สักทีเลยโอ้โหเจ้าที่เจ้าทางนี่รักเจ้าของน่าดูเลยแหมไม่ยอมขายให้เลยเจ้าของเนี่ยนะก็ไม่มีสตุ้งสตังและใจก็อยากจะขายที่ไม่มีคนใจดีมาซื้อสักทีครั้งนี้คุณผู้ชมเอาน้ำมนต์พระแม่ธรณีไปพรมสักนิดหนึ่งนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดฟังให้ดีชาวราศีกุม ก่อนที่คุณผู้ชมนะฮะจะเอาน้ำมนต์เนี้ยคุณผู้ชมอุทิศบุญสักนิดหนึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตที่ผ่านมาทั้งชีวิตบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำข้าพเจ้าขอน้อมนำบุญนี้ให้แก่องค์พระแม่ธรณี วันนี้ลูกช้างขอน้ำมนต์พระแม่ธรณีไปปะพรมบ้านเรือนปะที่ปะทางให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองที่แปลงนี้ที่ผืนนี้ขายไม่ได้มานานแล้วขอบารมีแม่จงช่วยลูกช้างให้ขายที่ขายบ้านหลังนี้ได้ แล้วลูกช้างจะนำเงินบางส่วนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาคุณผู้ชมพูดแบบนี้ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวใดๆทั้งสิ้นขอท่านเลยครับพระแม่ธรณีท่านมีบุญญาธิการมากในระหว่างที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้พระแม่ธรณีเนี่ยแหละครับเป็นคนขจัดหมู่มารทั้งหลายที่จะมาคอยรังควานไม่ให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ได้ไพ่ใบที่สองพญานาค คุณผู้ชมผมเล่าอีกนิดหนึ่งผมมีโอกาสไปลำน้ำเค็กมาขออุทิศบุญนี้นะฮะแล้วก็ ไปถวายพระไตรนะฮะให้กับ ผู้ใหญ่นะครับที่ผมเคารพรัก นะฮะหลายท่านเลยทีเดียวไปกันเป็นหมู่คณะเลยนะคุณผู้ชมนะพอเสร็จเรียบร้อยถวายพระไตรเสร็จเรียบร้อยออกจากวัดก็นำพระไตรเนี่ย ไปมอบให้กับพระภิกษุสงฆ์คุณผู้ชมเชื่อไหมพอผมถวายพระไตร ชวนองค์พญานาคที่ลำน้ำเค็กเนี่ย นึกออกไหมฮะ เอ่อบอกท่านเสร็จเรียบร้อยว่าเออปูเดี๋ยวออกไปข้างนอกเนี่ยนะ เดี๋ยวถ้าเจอพระนะเดี๋ยวผมจะถวายพระไตรอันนี้ให้หรือวัดอันไหนที่ผมอยากไปเดี๋ยวผมจะนำพระไตรเนี่ยไปถวายให้ และพร้อมกับ ปัจจัยนะฮะที่เพื่อนสมาชิกได้ดูช่องไพ่รัตนะเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อไหมผมตั้งจิตอธิษฐานนะนั่งรถขับรถออกไปนะ ผมนึกในใจนะสาธุขอให้เจอพระธุดงค์หรือขอให้เจอพระที่อยู่เอ่อเดินระหว่างถนนเนี่ยจะได้นำผ้าไตรผืนเนี้ย ถวายแล้วน้อมบุญเนี้ยให้แก่องค์พญานาคที่ลำน้ำเค็ก ผมขับรถออกมาครับคุณผู้ชมครับได้สักพักหนึ่งผมเจอพระรูปหนึ่งท่านเหมือนพระธุดงค์อะนะ ผมมีโอกาส นะฮะได้มอบ พระไตรแล้วก็ปัจจัยนิดหน่อย นึกออกไหมฮะ ผมมานั่งคิดแล้วก็คำนวณดูโอ้โหเมื่อกี้เรานึกในใจนะ ขอให้เจอพระธุดงค์นะ ขอให้เจอพระนะจะได้ถวายเลยจะได้ไม่ต้องเลี้ยวเข้าวัด แล้วก็เจอจริงๆนี่แหละครับคุณผู้ชมเขาบอกกันว่าคิดอะไรก็จะสมหวังปรารถนาชาวราศีกุมวันนี้วัดใกล้บ้านคุณผู้ชมอย่าลืมไปทำบุญสุนทานกันขอนะครับคุณผู้ชมให้มีความสิริมงคลตั้งแต่วันนี้เลยตลอดทั้งปีใหม่เลยให้มีแต่ความมงคลเกิดขึ้นในชีวิตบางคนหลายปีแล้ววัดเนี่ยอยู่หน้าบ้านเลยอยู่ในหมู่บ้านเลยไม่เคยไปเลยไปแต่วัดนู้นวัดนี้ครั้งนี้ชาวราศีกุมทำบุญที่วัดใกล้บ้านสักนิดหนึ่งลูกหลานจะเดินทางนะฮะใครฟังคลิปนี้อยู่ต่างจังหวัดจะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมไปเลย นะฮะก่อนที่จะสังสรรค์กันพาคุณพ่อคุณแม่นะฮะคุณผู้ชมไปทำบุญสักนิดหนึ่งไพ่ใบที่สามโกรธ โอ้โห ใครมีโกรธอยู่ที่บ้านนะคุณผู้ชมนะปีใหม่แล้วนะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใครมีโกรธอยู่ที่บ้านครั้งนี้คุณผู้ชมต้องทำความสะอาดนะเอาให้สะอาดที่สุดเลยไม่ต้องรอนะฮะถึงเดือนเมษาเปิดโกรธขึ้นมาดูกระดูกซิคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเอาน้ำอบน้ำปรุงพรมสักนิดนึงบอกปู่จ๋าย่าจ๋าหนูทำบุญมานะหนูขออุทิศบุญให้คุณปู่ให้คุณย่าให้คุณพ่อให้คุณแม่นะและปีนี้นะให้หนูมีแต่โชคแต่ลาภเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาแต่ถ้าโกรธใครนะครับบรรพบุรุษอยู่ที่วัดวารามเหมือนไพ่พญานาคก่อนหน้านี้เลยคุณผู้ชมไปทำบุญหน่อยพอทำบุญเสร็จเรียบร้อยอุทิศบุญให้บรรพบุรุษคุณผู้ชมหน่อยปีใหม่ทั้งทีได้กลับบ้านแล้วราศีกุมมันเหนื่อยมาเยอะ มันเจ็บมาเยอะมันโดนมาเยอะทั้งคนหักหลังทั้งสัญญานึกออกไหมฮะชาวราศีกุมจะเป็นอย่างนี้เวลาคุยงานกับเขาหรือจะคุยอะไรพี่เป็นคนตรงๆนะ จำไว้เลยนะพี่เป็นคนตรงๆทำอะไรพี่ก็จะทำโกงๆเลยโอ้โหเรียบร้อยแม่งโกงราศีกุมทุกคน นี่แหละครับเพราะว่าเราเป็นคนจิตใจดีเราเป็นคนใจอ่อนคุณผู้ชมนึกออกว่าคือเวลาเขาสั่งงานอะไรนะคุณผู้ชมทำก่อนเลยตังยังไม่เก็บเขาด้วย นึกออกไหมกูทำก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเก็บที่หลังไม่ได้นะปีหน้าไม่ได้นะต้องเก็บก่อนนะอย่าลืมนะใครทำธุรกิจห้างร้านนะครับธุรกิจการค้านะครับหรือองค์กรต่างๆบริษัทต่างๆนะคุณผู้ชมอย่าลืมเก็บเงินเขาก่อนนะอย่าใจดีกับเขานะไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่จ่ายเงินเรานะ เดี๋ยวเราจะนั่งร้องไห้เป็นเผาเต่าคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดเอ๊ะบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกขอขมากรรม ใบ ที่สองทำบุญโลงศพ ใบที่สามตีระฆังแม่โว้ยชาวราศีกุมไพ่ใบแรกก็ขอขมากรรมซะแล้วชาวราศีกุมครับในจำนวนสิบสองราศีทั้งหมดคนที่มีกรรมมากที่สุดคือชาวราศีกุมวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเชื่อผมไหม คุณผู้ชมรู้ไหมว่าวันนี้ทำไมเราถึงได้เจอกันเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาชักนำชักพาให้คุณผู้ชมมาเจอผมเนี่ยแหละฮะครั้งที่แล้วไพ่ถอนคำสัญญาสาบานวันนี้ขอขมากรรมเดือนกุมภานี้ขอขมากรรม คุณผู้ชมขอขมากรรมสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้กับคุณผู้ชม ผมมีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งครั้งที่แล้วบอกกับชาวราศีกุมไปแล้วใครยังไม่ได้เดินทางนะฮะคุณผู้ชมหรือใครยังไม่มีโอกาสได้ไปผมแนะนำสถานที่หนึ่งวัดสามปื้มท่านเจ้ามา คุณผู้ชมไปให้ได้นะครับวัดสามปื้มเนี่ยจะอยู่ตรงสำเพ็งนะฮะมีที่จอดรถดีคุณผู้ชมหารูปปั้นท่านเจ้ามาให้เจอด้านข้างจะมีบทขอขมากรรม ใครไปแล้วจะไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้มันจะได้ครบถ้วนบริบูรณ์ไปขอขมากรรมสักนิดหนึ่งครับกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำไม่ว่าจะทำให้บุคคลใดเสียน้ำตาเลือดตกยางออก ทำให้เขาเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ฉันถึงทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างครั้งนี้คุณผู้ชมไปขอขมากรรมให้ได้ใครไม่มีโอกาสเดินทางนะครับจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งแคปหน้าจอผมตอนนี้เลยครับ ที่ผมขึ้นให้คุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชมจงตั้งใจทำอย่าทำจิตใจให้วอกแวกจงอยู่ในความจงอยู่เขาเรียกว่าอะไรจงอยู่ในสมาธิและจงตั้งใจขึ้นนะโมสามจบครับแล้วท่องบทขอขมากรรมปีใหม่แล้วเอาสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมเชื่อผมและทำง่ายๆจงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ไพ่ใบที่สองทำบุญโรงศพ คุณผู้ชมครับไพ่ใบนี้ไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนานมากแล้วนะครับการทำบุญโลงศพเหมือนการพลิกชีวิตเหมือนการชุบชีวิตให้แก่ชาวราศีกุม ใครไถมือถือเห็นเขานะครับ อ้าวร่วมบริจาคน้ำมันเผาศพหน่อยทำเมรุเผาศพศาลาสวดศพตอนนี้เมรุเผาไม่ได้แล้วเตาแตกหมดแล้วคุณผู้ชมโอนไปสักนิดหนึ่งนะครับแล้วผมบอกหัวใจมหาสมุทรให้กับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าหัวใจแห่งดวงชะตาหัวใจแห่งโชคชะตาที่จะถูกกำหนดขึ้นในทิศหรดีของชาวราศีกุมครั้งนี้โอนเงินหรือบริจาคเงินนะครับที่วัดใกล้บ้านเวลาเขามีตู้บริจาคทำบุญลงศพคุณผู้ชมใส่ให้เท่าอายุ ฟังให้ดีนะ สมมุติใครทำวันนี้แล้วเนี่ยอาจารย์เดือนหน้าก็ราศีกุมแล้ววันเกิดหนูแล้ว หนูทำเลยไปสักบาทหนึ่งได้ไหม ไม่ได้นะฮะทำให้พอดีเดี๋ยวอย่างเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่น แล้วการทำบุญโลงศพครั้งนี้คุณผู้ชมอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียว และตู้อื่นตู้สังฆทานหรือว่าเราจะหยอดห้าบาทสิบบาทอีกรอบก็ได้ก็ให้ญาติผู้ล่วงลับเทวดาประจำตนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ แต่ครั้งนี้เปิดหัวมานะครับต้อนรับปีใหม่คุณผู้ชมหยอดตู้ครั้งนี้แล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียว ฟังให้ดีนะครับพอคุณผู้ชมสมมติคุณผู้ชมอายุสี่สิบคุณผู้ชมอายุห้าสิบก็หยอดห้าสิบบาทตึ๊บ หยอดเสร็จเรียบร้อย ยกมือท่วมหัวไม่ต้องจุดธูปเลยข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับผลบุญนี้ แล้วนับแต่นี้ข้าพเจ้าและท่านขอให้เป็นอันขาดกัน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับพูดตามที่ผมบอก แล้วเดี๋ยวปาฏิหาริย์จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ไพ่ใบสุดท้ายตีระฆัง เวลาคุณผู้ชมไปวัดทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนที่จะกลับหาระฆังหาค้องหากองตีสักเก้าที ประกาศนะครับให้เหล่าเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินครุฑยักษ์คนทันนาคและคนเมืองบางบท เหล่าเทพบุตรเทวดาต่างๆขอให้ได้ยินวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาทำบุญที่วัดนี้ขอให้บุญกุศลนี้จงส่งเสริมให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยและรุ่งเรืองครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีกุมที่เป็นที่รักทุกท่านและลัคนากุมที่น่ารักทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีกุมหรือลัคนากุมให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานพุละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีและลัคนากุมทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหานังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสารเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาทิสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ